ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ พศ 2564 พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 64 ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ที่ยังคงลงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว นั่นก็คือมีจุดต่ำใหม่แล้วเวลามันดีดตัวทุกครั้งเนี่ยก็จะเตี้ยลงเรื่อยๆ แม้จะมีการพักฐานเป็นระยะระยะนะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ก็มีการพยายามยื้อๆอยู่แถวๆ 1770 แต่เมื่อกี้นี้นะครับ <laughs> หลุดลงมาแล้วครับ เกือบ 10 เหรียญเลยก็ตอนนี้ราคากระพริบอยู่แถวๆ 1760 แล้วสำหรับประเด็นข่าวที่เขาฝอยกันตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ข่าวลบนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเนี่ยที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยจนเกือบจะถึงจุดสูงสุดเก่าในรอบ 1 ปีแล้วและค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็มีปรับตัวเด้งขึ้นมานิดนึงด้วยเช้านี้ก็เป็นประเด็นที่กดดันราคาทองคำอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเช้าวันนี้ แต่ประเด็นที่บวกก็พอมีอยู่นะครับ อย่างเมื่อคืนนี้ก็มีการประกาศตัวเลขผู้ขอสวัสดิการการว่างงานเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นก็หมายความว่าเศรษฐกิจยังไม่ดีเท่าไหร่ คนตกงานยังมากกว่าที่คาดไว้อยู่นะครับ และคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐมันยังแย่อยู่จริงๆนะ และนางก็แบบเชียร์เต็มที่เลยเกี่ยวกับนโยบายของคุณไบเดนนะครับที่จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาด 1.9 ล้านล้านออกมา แต่ก็นั่นแหละครับมันยังไม่ออกสักที <laughs> เราก็ต้องรอไปก่อนคาดว่าหลังมีนานี้แหละครับ ดังนั้นเราก็คงต้องรอกันไปแหละครับสำหรับออโรราเช้านี้นะครับเราให้แนวรับไว้ที่ 1755 ถึง 1745 แนวต้านที่ 1777 ถึง 1780 ครับ Stop Loss เมื่อหลุด 1745 ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ